สวัสดีครับ ผมบอลจิปกรณ์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิค Motul ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เต้นะครับ พี่เต้ช่วยแนะนำตัวและแนะนำร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเต้นะครับผมร้าน TTR Shop นะครับผมเป็นอู่ซ่อมรถยุโรปครับผม
พี่เต้ครับที่ร้านเนี่ยเราซ่อมแบบไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็คือ maintenance ระยะ service ตามปกติ แล้วก็พวกระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง ระบบสายไฟ ส่วนใหญ่ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าครบวงจร
ครับ
ครับผม
แล้วประเภทของรถที่ที่ร้านรับซ่อมอยู่เป็นประเภทแนวไหนครับพี่เต้
ก็เป็นแนวรถยุโรปก็คือจะเป็นพวกอ่า บี เอ็ม เบนซ์มินิครับผมส่วนใหญ่ที่เข้าซ่อม
อืม
แล้วก็จะมีอย่างที่มีอยู่ว่ามีพวกโปรเช่อะไรนิดๆหน่อยๆครับผม
ก็คือเน้นไปที่ทางรถยุโรปเลย เน้นเป็นแบบรถที่เป็น
ใช่ครับ
special เลย
ครับผม
มาเข้า service กับเรานะครับ แล้วก็เห็นว่าพี่พี่เต้เนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของทาง Motul เนี่ยทำไมพี่เต้ถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul ครับ
ก็คือที่ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นนักแข่งแล้วก็แข่งรถมาคือผมใช้น้ำมันเครื่อง
อืม
Motul เนี้ยมาตั้งแต่เริ่มแล้วก็รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันทนความร้อนได้จริงแล้วก็ใช้ได้จริงมีสารเคลือบโดยที่ทำให้เครื่องยนต์ที่สึกหรอน้อยครับ
อืม อืม
ก็คือรถแข่งเราอ่ะจะมีตัววัดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องเป็นองศาเราจะรู้ว่าน้ำมันเครื่องอ่ะความร้อนเท่าไหร่แต่พออยู่ในรถแข่งอะครับผมก็คืออุณหภูมิมันจะขึ้นช้าและจังหวะที่เราอ่าอุณหภูมิร้อนแล้วเราลงครับก็คืออุณหภูมิลงได้เร็วมากครับผม
อืม แล้วเรื่องแรงดันนะครับของของน้ำมันเครื่องมีผลไหมครับพี่เต้
ก็ถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนแรงดันน้ำมันเครื่องก็จะคงที่ครับแต่ถ้าอุณหภูมิสูงๆน้ำมันเครื่องที่ไหม้ครับจะเป็นน้ำมันเครื่องจะเหลวและแรงดันก็จะตกครับ
อืมอันนี้ก็คือแบบว่าเราไปใช้จริงกับทีมแข่งที่เราแข่งจริงๆก็เลยมีเกิดความประทับใจเอามาใช้ที่ที่ร้านของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ จริงๆที่เราเลือกใช้น้ำมันเครื่อง Motul กับรถบ้านน่ะที่ก็คือผมตัวเองอ่ะก็คือใช้รถบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็เราเห็นผลตรงที่ว่าอ่ามันมีสารเคลือบแล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ทนความร้อนได้สูงอ่าเราถึงใช้ในรถบ้านแล้วก็น้ำมันเครื่อง Motul ตัวใหม่ๆนะครับก็คือรองรับในพวกรถยุโรปครับเบนซ์บี
อืม
เอ็ม มีสารเคลือบมีมาตรฐานจากของเดิมที่เขาทำมาให้
อืม ครับมาตรฐานที่สำหรับรถยุโรปนะครับอืมก็ยังไงก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการครับพี่เต้เขาต้องติดต่อยังไงครับหรือต้องจองคิวยังไงก่อนครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็ทางอู่เราจะเป็นรับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ต้องจองคิวครับผมก็คือถ้าเกิดออยากได้รับคิวหรืออยากจองคิวกับเราก็คือติดต่อทางเพจครับ TTR Shop ครับผมทาง Facebook นะครับแล้วก็ถ้าเกิดติดต่อทักมาหาเราได้ถ้าอยากโทรมาปรึกษาก็แนะนำก็คือศูนย์ แปด สองครับ ห้า เก้า สาม เก้า เก้า สอง เก้าครับเต้นะครับผม
ครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่อำเภอแกลงหรือจังหวัดระยองหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็อยากให้มาใช้บริการที่ TTR Shop นะครับที่พี่เต้ก็ซ่อมรถยุโรปโดยเฉพาะเลยแหละนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul นะครับก็ขอฝากช่องทางการติดต่อ Facebook YouTube MOTUL THAILAND นะครับแล้วก็ Instagram MOTUL THAILAND Official ช่องทาง ไลน์ Official นะครับ แอท โมตุล จี เอช นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้มากเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ